หลากหลายความประทับใจจากผู้ชมพรจากฟ้าภาพยนตร์รักแห่งปีที่มีบทเพลงพระราชนิพนธ์เป็นของขวัญและกำลังใจแด่คนไทยทุกคน
ปกติถ้าเราดูหนังที่เป็นเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยผู้ชมอาจจะคาดหวังไว้อีกแบบหนึ่งว่าจะต้องมาตามสูตร จะต้องอยู่ในกรอบแต่ขอบอกเลยว่าอันนี้ไม่ใช่นะคะ
โซโล่
ประเด็นหนึ่งที่ประทับใจมากๆก็คือว่าไม่ได้มีสิ่งที่เห็นพระองค์ท่านอะไรเงี้ยนะฮะมันก็ทำให้รู้สึกว่าเพลงของท่านน่ะอยู่รอบตัวเราจริงๆมันก็อยู่ในใจเราจริงๆ
แต่ถ้าดูแบบหนังธรรมดาก็เป็นหนังหนังหนังรักที่น่ารักมากนะครับ
คนที่เขาอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสามสิบ ปีนี้เขาทำได้ไงเนาะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าอยู่กับใครอะนะ
ดูแล้วมีความสุขสนุก แล้วก็มีเต็มตื้นก็มีน้ำตามาก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆดูแล้วมันมีรอยยิ้มออกมา สูดหายใจได้เต็มปอด
เราคิดในใจว่าโอ้โห เราเป็นคนวัยกลางคนเราดูแล้วก็มีความสุขเราเป็นผู้ใหญ่อายุประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ มานั่งดูแล้วก็มีความสุขหนังเรื่องนี้จะสามารถทำให้พี่น้องชาวไทยนั้นเป็นปึกแผ่นเดียวกันด้วยเสียงเพลง
เวลาที่คุณฟ้าเล่นดนตรี และคุณพ่อของคุณเขามีความสุข แค่นี้ก็พอเลยไม่ใช่เหรอครับ
จุดสำคัญคือบทเพลงพระราชนิพนธ์ซึ่งเรื่องนี้มันทำให้เรา จับเข้าไปในใจโดยไม่ได้รับการยัดเยียดอะไรเลย
จากที่เราเคยฟังตอนเด็กๆวันนี้มาฟังจากในหนังมันมี ความหมายอีกอย่างที่สดชื่นมากขึ้น
มันยิ่งทำให้เห็นว่าเพลงเหล่านี้ เข้าถึงชีวิตคน ทุกเพศทุกวัย ทุกยุคทุกสมัย
มันแสดงให้เห็นถึง พลังบางอย่างของเพลงนี้ที่มันซ่อนอยู่เราอยากเก็บความรู้สึกนี้ไว้นานๆมันทำให้เรายิ้มได้
ถือซะว่าเป็นของขวัญปีใหม่
การที่มีภาพยนตร์เรื่องนี้มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พี่ขวัญก็คิดว่ามันเป็น ของขวัญที่ดีสำหรับทุกคนอย่างน้อยมันก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่ อาจจะทำให้เรายิ้มอย่างมีความสุข
ก็คือสมบูรณ์คำว่าสมบูรณ์ก็คือว่าถูกกาลเทศะเหมาะสม
เหมาะในช่วงเวลาที่เราต้องการกำลังใจ เราอาจจะยังเศร้าอยู่แต่ว่าเราต้องลุกขึ้นมาแล้วแหละนะฮะที่จะมีความสุขกับ กับบทเพลงของพ่อของเรา
นี่คือ เมตตาของในหลวง ที่เห็นความสุขของประชาชนและอยากจะให้ประชาชนมีความสุขในทุกปีนี่คือพร พรที่ดีที่สุด
ภาพยนตร์เรื่องนี้ผมมาดูนี่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็ <coughs> จะถึงวันวันปีใหม่ ผมไม่รู้จะบอกตัวเองว่ายังไงว่า จากนี้ไปเพลงพรปีใหม่ จะมีความหมายมาก สำหรับผม บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในเพลงเพลงนี้ ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ผมก็ดีใจ ที่ผมจะได้ฟังเพลงนี้อยู่เสมอทุกปีใหม่ครับผม
จี ดี เอช และสิงห์คอร์ปอเรชั่นขอเชิญคนไทยทุกคนร่วมสัมผัสและเป็นส่วนหนึ่งของช่วงเวลาสุดพิเศษในภาพยนตร์แห่งความรักและเสียงดนตรี พรจากฟ้า หนึ่งธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์